ปันปัน รีวิวมาทะเลแต่เจอฝนแต่ชุดบิกินีซีทรูบางเบาแย่งซีนไปเลยปันปันสุทัตตานั่งอ่านหนังสือสุดชิลริมชายหาดบิกินี่สีขาวบางเบาซีทรูแย่งซีนสุดๆสว่างวาบไปทั้งห้องเลยมีเวลาว่างจากการทำงานนักแสดงสาวคนเก่งปันปันสุทัตตาก็ขอหาเวลาพักผ่อนด้วยการแพ็คกระเป๋าเหินฟ้ามานอนมองฟ้ามองทะเลและฟังเสียงคลื่นแบบชิลๆแต่การมาทะเลฝั่งอันดามันช่วงเดือนกันยายนเป็นช่วงมรสุมพอดีทำเอาปันปันถึงกับแอบเซ็งเลยทีเดียวเพราะบิกินี่สวยๆสีขาวยังไม่ได้ออกไปเฉิดฉายเจิดจ้าท้าแสงแดดทำได้เพียงใส่แล้วเซลฟี่อยู่ในห้องพักเท่านั้นและโมเมนต์การนั่งรอนอนให้ทะเลมีแสงแดดรอฟ้าสดใสปันปันไม่ทำให้ชุดสวยๆเหงาๆอยู่ในห้องแบบเสียของทริปนี้ของปันปันจึงได้เห็นเธอเซลฟี่โชว์หุ่นกับซิกแพคสุดเซ็กซี่เห็นแล้วทำใจสั่นไปเบาๆเหมือนกันบอกเลยว่าแม้ข้างนอกท้องฟ้าจะมืดครึ้มแต่ในห้องพักของปันปันสว่างวาบขาวไปทั้งห้องเลยเพราะชุดบิกินี่สีขาวซีทรูบางเบาบวกกับผิวขาวเจิดจ้าทำแยงสายตาจริงๆ